เป้ ไป ได้ยินเสียง ลูกแพะนะคะ Hi. Hello. How are you? Hello. เพื่อนๆ มีหมดแล้วลูก อุ้ย
Jetzt kommt der Bison. Oh, der Bison.
ให้เด็กเอาข้าวโพดให้นะคะ
Mein Gott.
อืม
Okay, ich kann bitte. Ich kann nicht. Ja, gar nicht.
วันนี้เดินเลาะตามหมู่บ้านกันนะคะ อากาศดีค่ะ ใบไม้กำลังเปลี่ยนสีนะคะ นี่เป็นหมู่บ้านเป็นชาวบ้าน อของสวิตนะคะ สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ สดชื่นมากวันนี้ประมาณสิบเก้านะคะ นี่ค่ะ ตามหลังพ่อใหญ่นะคะ บ๊ายบายน้องวัวอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะจ๊ะ เดินผ่านโรงนานะคะ เครื่องตัดหญ้าเก็บหญ้าประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ โอ้โหสวย สวยมากบ้านหลังนี้ไป กลับบ้านกันดีกว่านะคะ ดูแดดสิคะเพื่อนๆ ตอนนี้ประมาณหกโมงเย็นนะคะ แดดดีดีค่ะ ลูกพี่คะ ลูกพี่ อ๋อ มานะคะวันนี้พาเพื่อนๆ เอ่อมาชมเพื่อนของเรากันนะคะ โอ้โหสวยมากนะคะ พี่วัวน้องวัวค่ะวัว วัว สวยวัวหนองโพโอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลย นี่ฮะ สวยไหมคะ สวยไหมคะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะทุกตัวนะจ๊ะ อุ๊ย อุ้ยฉี่แตกเลยจ้าอย่านะจ๊ะ วัวฉี่แตกค่ะ สวัสดีค่ะ สบายกันดีไหมคะ โหทั้งสวยทั้งหล่อทุกตัวเลยนะคะ ไปก่อนนะจ๊ะ